สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นเหนือระดับ สองพัน เหรียญได้ เป็นครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งปี แต่ยังคงต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ นับตั้งแต่ช่วงเริ่มสงครามยูเครนและรัสเซียในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขณะที่ราคาทองคำไทยปรับตัวขึ้นไปที่ระดับ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ ภาพรวมตลาดยังคงวิเคราะห์ว่าเฟดมีโอกาสที่จะไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมวันพุธนี้ แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อสหรัฐเดือนกุมภาพันธ์จะยังคงอยู่ระดับสูงก็ตาม ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการประเด็นธนาคารใหญ่ในสหรัฐ สาม แห่งได้แก่ Silicon Valley Bank Signature Bank และ Silvergate Bank ประสบปัญหาการขาดสภาพคล่องจนถูกสั่งปิดกิจการ และควบคุมโดยหน่วยงานภาครัฐ รวมถึง เอส แอนด์ พี Global Rating ได้ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคาร First Republic Bank สู่ระดับขยะ ส่งผลกระทบลามไปถึงความเชื่อมั่นธนาคารเครดิตสวิส ซึ่งประสบปัญหาต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากประเด็นของ Archegos Capital Management และ Greensill Capital จนขาดทุนหนักติดต่อกัน ห้า ไตรมาส และราคาหุ้นปรับตัวลงต่อเนื่อง รวมถึงผู้ถือหุ้นรายใหญ่สูงสุด Saudi Nation Bank ประกาศไม่ลงทุนเพิ่ม นำไปสู่การตกลงเข้าซื้อโดยธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง ยู เอส ยู บี เอส เข้าซื้อกิจการคู่แข่งมูลค่า หนึ่งแสนล้านบาท ขณะที่รัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ประกาศช่วย ประกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นให้กับ ยู บี เอส ราว สามจุดสอง แสนล้านบาท เพื่อฟื้นฟูความเชื่อเชื่อมั่นของตลาดการเงินอย่างไรก็ตาม ตลาดยังคงจับตาการประชุมเฟดที่จะมีมาตรการดำเนินนโยบายการเงิน อย่างไรต่อหลังจากนี้ ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส บี อาร์ เมื่อวานนี้เข้าซื้อ สามจุดสี่เจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่จุดห้าห้า ตัน สำหรับดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง โดยเช้านี้ดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดสามสอง จุด ซึ่งกดดันให้ค่าเงินบาททรงตัวที่บริเวณ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ สิบสอง เดือน ที่ระดับ สอง สองพันสิบ เหรียญ ซึ่งจุดสูงสุดเดิมจะอยู่ที่บริเวณ สองพันเจ็ดสิบ เหรียญ ในช่วงวันที่ แปด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะมีแรงเทขาย ส่งผลให้ราคาทองคำย่อตัวลงไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญ โดยคาดว่า ราคาทองคำจะพักตัวที่บริเวณดังกล่าวในช่วง สองถึงสาม วันนี้ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบเคลื่อนตัวอยู่แนวรับระยะสั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และแนวต้าน สองพันสิบห้า เหรียญ และ Gold COMEX คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และแนวต้าน สองพันสิบห้า เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สองที่ สองพันยี่สิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ